นั้นในช่วง นี้น้ำท่วม หลายๆสถานที่ด้วยกันหรือหลายๆเขตด้วยกัน ฉะนั้นเมื่อน้ำมันท่วมตรงนี้ถึงจะท่วมวัตถุท่วมบ้าน ถึงท่วมตัวเรา แต่ก็อย่าให้ใจของเรานั้นท่วมตามน้ำไปด้วย ก็ให้ทำใจตรงนี้ว่าความทุกข์เดือดร้อนตรงนี้ ไม่ได้มีเฉพาะเราอย่างเดียว ที่อื่นก็ผ่านกันมาหลายเดือน เขาก็ได้รับความทุกข์เดือดร้อนยิ่งกว่าเราหลายเท่า ฉะนั้นในฐานะที่เรามาได้รับความทุกข์ ก็ทุกข์เสมอกันกับคนอื่นเช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำใจนั่นคือธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถ ที่จะต้านทานน้ำ ที่มีมามหาศาล อย่างนี้ได้ ก็ไม่ต้องไปเกี่ยงให้ใครทั้งนั้นในเบื้องต้น เราก็ต้องช่วยเหลือดูแลตัวเราเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะรอรับความช่วยเหลือจากคนอื่น ฉะนั้นการที่เรารอรับความช่วยเหลือจากคนอื่น เช่นเราให้รัฐบาลมาช่วย หรือหน่วยงานอื่นที่ มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วย ในเมื่อคนส่วนมากได้รับความทุกข์เดือดร้อนจากน้ำท่วมอย่างนี้ คือรัฐบาลเองก็คงจะช่วยเหลือทุกคนตามความต้องการหรือตามใจของทุกคนนั้นคงจะยากลำบาก เราเคยเห็นประเทศญี่ปุ่นที่เกิดสึนามิขึ้นในครั้งนั้น เราได้ดูข่าว ว่าคนของเขาเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่มีระเบียบวินัย ไม่แย่งไม่แก่งแย่งเรื่องอาหาร หรือเรื่องอื่นๆอะไรใดๆทั้งสิ้น ทุกคนนั้น รักชาติหรือรักประเทศชาติ ต่างคนต่างช่วยเหลือ ประเทศชาติว่าจะทำอย่างไร ให้ประเทศชาติได้กลับมาฟื้นฟูสู่สภาพปกติได้เร็วที่สุด นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำใจและก็ช่วยรัฐบาล อย่าไปเกี่ยงให้รัฐบาล อย่าไปงอมืองอเท้าว่าจะต้องรอรับสิ่งของจากคนนั้นคนนี้ นั้นช่วยเหลืออะไรที่ช่วยเหลือตัวเองได้ หรือสิ่งใดที่ประหยัดก็ควรจะประหยัดในช่วงน้ำท่วมนี้ มันก็คงไม่ท่วมไปตลอด ระยะหนึ่งสัก10วัน15วัน มันก็คงจะลดน้อยถอยลงไป ตอนนั้น เราก็คงจะไปทำมาหากินอะไรได้แต่ในช่วงระยะที่เราได้พักอยู่ก็เกิดช่องว่าง ก็มีโอกาสที่เราได้คิดสิ่งที่ดีๆว่าน้ำลดนี้เราวางแผนว่าเราจะทำอะไร จะไปทำมาหากินอะไร เราจะดูแลตัวเองอย่างไรตรงนี้เรามีโอกาสได้คิด แล้วเมื่อน้ำลดขึ้นมาเราก็ทำได้ทันที ก็ไม่ต้องไปรออะไรทั้งสิ้นไม่ต้องรอให้รัฐมาช่วยอุดหนุนมาช่วยฟื้นฟูอะไรทั้งสิ้น นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองและเป็นการช่วยประเทศชาติไปในตัวด้วย ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นกับตรงนี้ ทำใจให้สบายที่สุด น้ำมาก็ให้เกิดความเย็นใจ น้ำเยอะไม่ใช่ร้อนใจหรือทุกข์ใจ ยอมรับกับธรรมชาติหรือสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงตรงนี้ แล้วเราก็จะสบายใจฉะนั้นขอฝาก ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ชม ทีวีช่องนี้ แล้วก็ช่วยกัน บอกต่อไป ว่าขอให้ทำใจอย่าให้น้ำท่วมใจ ให้ท่วมแต่เพียงร่างกายเท่านั้นเองและขอให้ทุกท่านนั้น ได้มีความสุขความเจริญ ในวันที่น้ำลด ในอนาคตข้างหน้าต่อไปทุกๆท่านเทอญ